โอ้กินไปแต่แซ่บเนาะยายนี่เนาะ
อ้าว
ยายจง
เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้
ก็ปวดแขวก็ยังว่า เฒ่าแล้วเจ้ากินน้ำเย็นได้เสยเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยเจ้าไปเฮ็ดอิหยังมาจังปวดแข่วมื้อเช้าก็คือดีๆอยู่ แข่วแมงติ
บ่
มันโกนบ่
หือ
โอ้เป็นตาเก็บตาปวดอีหลีตัวล่ะ
ปวดแล้ว
นี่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 ซื้อแอตตาแซนนี่มาใส่คือข่อยนี่
อืม
รักษาสุขภาพฟันเหงือก
อืม อืม
มีแต่สมุนไพรล้วนๆเลยนี่
อืม
หูจักดูแลรักษานี่แหม
อืม
สูบยาดูๆคือเจ้านี่
อืม
ปากเหม็นบ้อม นี่นี่นี่เอามาใส่เด้อ
อืมใส่ดอก
ว่าจะไปเฮ็ดอีหยังมาคือเจ้าปวดแต่มื้อเช้านี่ไปวัดนำกันก็คือบ่ได้ยินจ่มว่าปวด
โอ้ยเดี๋ยวข้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ ก่อนสิปวดบ่ ข้อยไปเข้าห้องน้ำ
เอ้า เจ้าไปลักกินอีหยังในห้องน้ำ
เย้ย เว้าปานข้อยเป็นสุนัขเนาะเจ้าเนาะ
มันเกี่ยวกันอีหยังกับห้องน้ำปวดแข่ว
ข้อย เห็นบ่ตอนข้อยลงมาตอนเพิ่นให้พรอยู่นั่น
โอ้อันหลวงพ่อให้พรบ่ทันได้แล้วเห็นแต่เจ้าวีวีลงบันไดไปนั่น
อืม
ไปห้องน้ำตินั่น
มาไปห้องน้ำแล้วเนาะมันสิอยู่เทิงหันได้บาดนี้ห่ามันแตกโป๊ะออกหันสิบ่เหม็นขับศาลาหั่นติ
เฮ้ย
ข้อยก็ฟ้าวบ่ล่ะไปฮอดข้อยก็ อ๋อไปเปิดประตูห้องน้ำห้องแรก
อืม
มีแต่ขันบ่มีน้ำ
เออ
บัดนี้ก็เลยไปเบิ่งเบิ่งห้องที่สองบัดนี้
อืม
มีทั้งน้ำทั้งขัน
นั่นดิ
แต่ว่าขันมันบ่อยู่ในอ่างน้ำ
เอ้ามันอยู่ไส
มันงุ้มอยู่โถส้วม
เฮ้ย
เป็นเจ้าเจ้าจะกล้าเปิดบ่
เฮ้ยข้อยบ่อยากคิด
เออคันเปิดออกมาก็พ้อแจ็คพอตทันทีแล้ว
โอ
ก็เลยไปห้องสุดท้ายหมู่คนจะได้ซุมนั้นบ่มีน้ำจักห้อง
้ เออห้องสุดท้ายนั่นล่ะเข้าได้
อืม ไปฮอดข้อยก็ แก้ กางเกงออกข้อยก็นั่งปั๊บลงโลดแหล้ว ว่าสิล็อกก่อน มีตั้งแต่ประตูบ่มีกลอน อุ้ยยังเว้าซะยังปวดอื้อ บัดนี้ข้อยบ่จักคำสิเฮ็ดเนาะคันสิยงโยจับไว้จั่งซี้มันบ่ วิถีกระสุนมันบ่ตรงกันกับเป้าอะ
เฮ้ย
ข้อยก็เห็นแต่เข็มขัดอยู่เอวข้อยเท่านั้นแหล้วก็ถอดเข็มขัดออกมาคล้องใส่ประตูไว้ข้อยก็ โอ
อืม้
ไคแน่บาดนี้ปานขึ้นสวรรค์กันยังว่า
เออ
บาดนี้บาดสิแล้วติบาดสิล้างติบาดนี้
เป็นหยังล่ะ
ฮ้วยสิเอามือใดล้างข้อยก็เลยเอาเข็มขัดมาคาบไว้
อืม ฉลาดอยู่ตั่วล่ะ
เออมือหนึ่งก็ตักขันน้ำแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันโดดได้ยินเสียงเกิบตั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 บมา
อืม
ก็ส่งฟ้าวๆแท้น้อบัดนี้น้อว่าข้อยก็ลุ้นอยู่มาห้องน้ำห้องกูอยู่ซะน้อว่าแต่ว่าเสียงเกิบคุ้นๆว่ะ บ่ทันโดนมาหยุดกึกอยู่หน้าห้องน้ำพอดี
อืม
ลุ้นคันสิบอกข้อยก็คาคาบเข็มขัดอยู่ว่ามีคนอยู่
อืม
จั่งใดก็ทกบาดเดียวหัวข้อยก็สักทวนลงโลด
ว้าย
ผลลัพธ์มันก็เป็นคือจั่งเจ้าเห็นนี่ล่ะนี่ๆๆเห็นบ่นี่ๆๆๆๆๆ
โอ๊ย แข่วหลุดเลย
อืมมันหลุดเหลี่ยมหนึ่งออกเหลี่ยมหนึ่งคุ้ย
พ่อใหญ่มร
หือ
เจ้าอย่าเครียดให้ข้อยเด้อ
ข้อยสิบ่เครียดหยังให้เจ้า
อั่นเปิดประตูมื้อเช้านี่ข้อยนี่ล่ะ
เจ้านี่ติ
เออ เอา ๆ ข้อยสิให้หลอดนี่ เอาไปใช้เด้อ
โอ้แน่นอนเนาะไถ่โทษบ่นี่
เออ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอ้คันแม่นข้อยพ้อจั่งซี้จ้างเจ้าก็บ่อยู่เป็นคน